คนน้ำเริ่มลดแล้วนะคะ นี่ไปเดี๋ยวดิ น้ำลดแล้วค่ะ ตอนตี 5น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยทุกคนเนี่ย ตอนนี้8 โมงเช้าน้ำเริ่มลดแล้ว
Yeah, it's going down.
Yeah, the water going down. เนี่ยน้ำแถวนี้เต็มหมดเลย ไม้ที่ปูนาเอามาค้ำหายไปหมดเลย โดนลมพัดไปไหนหมดไม่รู้ ไม้หายหมดทุกคน ไม้ค้ำหายหมดค่ะ โดนลมพัด ลมพัดไปไหนไม่รู้ โอ้โห ทุกคนดูต้น นี่น้ำมาถึงตรงนี้นะคะ เมื่อคืนเนี่ยน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลย แผ่นไม้หายหมดเลย <laughs> ไม่เหลือเลยทุกคนแผ่นไม้หายไปไหนหมดเลย นี่ค่ะทุกคนน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเมื่อคืนเนี่ย นี่คือขึ้นมาถึงยาวตรงนี้เลยเนี่ย ต้นมะม่วงก็ล้ม โหน้ำขึ้นสูงมากเลยเมื่อคืนเนี่ย เห็นไหมทุกคน นี่น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยค่ะ สภาพต้นไม้ก็นี่ค่ะ ต้นมะม่วงต้นนี้ก็ล้ม มะละกอต้นนี้ยังยืนต้นอยู่ทุกคนยังยืนต้นอยู่ แต่น้ำก็ท่วมค่ะ โอ้ยังอยู่นะลูกนี่เห็นไหมยังอยู่ค่ะยังอยู่ โชคดีนะที่ปูนาเอาอันนี้ค้ำไว้เนี่ยไม่งั้นดับไปแล้วเมื่อคืนนี้ไม่เหลือแล้ว โชคดีมากเลยที่ปูนาเอาไม้ตรงนี้มาต่อค้ำไว้นะคะทุกคน แล้วค้ำไว้ถูกทางด้วย เพราะว่าลมพัดมาอย่างนี้ ก็ยังรอดปลอดภัยอยู่ ต้นนี้เหมือนกันปูนาก็เอาไม้ค้ำไว้ เขาก็เลยยังยืนต้นอยู่เนี่ยปูนาเอาไม้ค้ำตรงลำโคนไว้ ก็ยังพอมีชีวิตอยู่ ต้องมาลุ้นกันว่าจะรอดไหมต้นขนุนแม่เอ้ยต้นขนุนยังดียังดียังแข็งแรงอยู่ต้นขนุน แต่นี่สิดูสิ ดีที่ปูนาเอาอันนี้ เอาไอ้เหล็กมาตอก แล้วก็มัดไม่ให้เขาแบบล้มอีก ยังดีเขาลากเขาก็ ลากก็แบบ กระโดดขึ้นนะแต่ก็ยังดีที่ แบบเขาไม่ล้มลง เนี่ยทุกคน ตื่นเช้ามา สภาพก็เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้เรา ไม่มีไฟนะคะทุกคน ไฟดับตั้งแต่ตอน4 ทุ่มเมื่อคืนนี้ ฝั่งนี้ลมจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะเพราะว่ามันโดนมันมีบ้านบังอยู่แต่ส่วนมากลมจะมาทางนี้ เดี๋ยวปูนาจะ เอาต้นมะละกอต้นนี้ขึ้น แต่ไม้น่ะโดนพัดไปหมดเลย ไม้ลมตีไปนะคะทุกคน ไม้ที่ปูเอานาเอามาค้ำต้นอันนี้ไว้อะ ลมพัดไปหมดเลย นี่ต้นมะม่วงเหมือนกันปูนาก็เอาเชือกผูก เขาก็เลย อยู่ได้ ขนาดข้างในเนี่ยไม้ยัง ระเนระนาดนะทุกคนเนี่ย ไอ้ที่คุมเรือตรงนั้นก็ ลมพัดไปนะคะ ปูนาคิดว่าไม้คงจะลงไปในน้ำ เพราะว่าปูนาเอาค้ำมะละกอไว้ตรงนี้3 แผ่นก็หายไปนะทุกคน ดีนะที่ปูนาเอา ไม้มาตีไว้ตรงนี้เขาก็เลยยังยืนต้นอยู่แต่มะละกอต้นนี้ทุกคน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพราะว่าน้ำมันเค็มมันขึ้นมาท่วม โอเคเดี๋ยวปูนาจะ ไปหาไม้มาค้ำต้นไอ้เนี่ย โอ้ยน่าสงสารดูสิ ใบนี่ฝอยหมดเลยอ่ะ อันนี้คือมะเขือพวงนะคะทุกคนดูสิ น่าสงสารมากเลยต้นไม้ โอ้ย เดี๋ยวปูนาจะไปหาไม้มาค้ำต้นไอ้เนี่ย ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
You guys stay in?
Hey, <laughs> yeah, how are you?
Doing all right.
We stay.
How high did it get?
It's over here. Look.
It got all the way up there.
Yeah.
Yeah.
But they go down so, so, so quick.
I was just say,
In the morning is what here. In the morning is what here. In
wow.
my backyard. But we drove a car around.
Did you?
We left like at 6 o'clock. So we just back home.
Yeah, I came from my mom's.
Oh, you guys are leaving.
Sarah and the boys are up at her parents' place,
Oh.
and so they're on their way back.
Oh yeah. The power went off 10 o'clock last night.
Yeah. Yeah, hopefully they're able to get that back on.
Very windy. Oh my God.
There's really windy.
Yeah.
I mean, everything looks pretty good. I saw.
Yeah. Everything look good. And the water, I'm so happy with the water go down so. And we lost the top of the <laughs> boat.
I can't believe it got all the way up here.
Yeah. But your yard look normal.
Yeah.
Even water came so high.
I mean, I'm thankful that it didn't get into the pool or anything like that.
Yeah. You see that by the Home Depot.
Oh, how it's closed? I went around.
Yeah, they're not the water is what like this
Yeah,
over there.
I didn't even go that way because the last time I couldn't get through there, so I just went around by Target.
Yeah, they're not allowed. They're not allowed people get in. They just block. They block everywhere.
Yeah, blocked off. Well, at least Cavin's paddle boat.
What is that? Oh, they're still there. Huh?
His paddle boat's still here.
<laughs> My boat is on the top is the cover is gone.
Really?
Yeah.
Oh yeah. Better. Yeah.
Daddy, can you help me?
That's even better. That's a good deal.
Yeah. And that bimini was ripped anyway, and you know he already knew about that. So,
You know it.
but the thing is not sitting real straight on that lift right now.
Okay, Daddy.
I didn't have it like way up because I didn't want to have it real high in that wind,
Yeah.
you know.
No, I know.
But I think it's so.
Well, it was definitely, it was swirling yesterday because I watched it on the video cameras all the way up until the night, and then I went to bed about 9:30, and then I woke up at 1, and I was like, I just wonder how it's going, because I was texting Matt.
Yeah.
I didn't know if you guys were here or not, and Matt said that it started the water breached the dam around 7:30 last night,
Yeah. Yeah. Yeah, I mean, last night, I mean, we went to bed like 11 o'clock and it didn't seem like, it
and then just
Here, Daddy, the water.
wasn't over the dock at that point.
Daddy, the water was here last night.
yeah,
Yeah. Wow.
Yep. See, it go over here. Very high.
Huh.
Go down so fast.
that's crazy.
You can see how the water is.
Hopefully the power kicks on. I'm gonna go plug the fridges in to a generator.
Yeah, we're gonna go to get the gas too. They turn on generator on loud.
Yeah.
Okay, Daddy, can you help me this? All the wood is gone, man. Thank you, honey. I see.
I told you that wood was going to blow away.
I think they go on the water.
Yeah. Water was up to here,
I told you.
up to the house.
Uh-huh. They go all the way there. I told you the water go high over there. All the way there.
Right there. That's where it went. Right there.
Yeah, go all the way. Same I told you. เมื่อคืนนี้ทุกคนน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย ถึงตรงนี้เลยน้ำเมื่อคืนนี้ แล้วก็เขาลดเร็วมาก เพราะว่าปูนา มองจากตรง เห็นไหมคะ น้ำท่วมเข้าไปถึงตรงโน้นนะคะ ใต้บ้านนู้น ขอบบ้านของปูนาเนาะ นี่ค่ะ ท่วมมาถึงตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนเมื่อคืนเนี้ย ระดับน้ำอยู่ตรงโน้นค่ะ น้ำขึ้นสูงมากเลยแต่ดีหน่อยที่เราตื่นขึ้นมาแล้วน้ำลดไวมาก นี่ค่ะ สูงไปถึงตรงโน้นนะคะ ที่ระดับ ตรงจุดดำๆนะคะทุกคน แต่ดีตื่นขึ้นมาตอนตี 5น้ำก็ลงมาถึงตรงนี้ ในตรงนี้นะคะ และหลังจากนั้นตอนนี้เขาลดแล้วเขาลดมาถึงตรงนี้แล้ว
Shit. <clears throat> I don't even think this thing is on the lift, man.
เมียดิ
Yeah, I can't see the bunk. I can't see the bunk.
นี่ค่ะทุกคนที่ปูนาบอกว่าไม้ที่ปูนาเอาค้ำต้น มะละกอไว้เนี่ยเขาไหลมาตรงนี้ทุกคนนี่ไง เพราะว่าน้ำเขาท่วมถึงตรงนี้เนี่ยเมื่อคืนเนี้ยเนี่ยท่วม เนี่ย นี่ สูงถึงขนาดนี้ทุกคนน้ำเมื่อคืนเห็นไหมคะ ไม้เมยนี่ก็ลอยมา โอ้นี่สองอัน ไอ้ที่ค้ำต้น อะโวคาโด ก็มาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนลอยน้ำมา ดีนะเขาไม่ลงน้ำเขามาอยู่ตรงนี้ เขาลอยมา ดูสิ อยู่ตรงนี้หมดเลย ปูนาคิดว่าลงน้ำไปทางฝั่งโน้นแล้ว ที่ไหนได้น้ำพัดเข้ามาทางนี้หมดเลย เนี่ย ยังอยู่ครบนะคะ โอ้ยกระถางดอกไม้ไม่คุณเอ้ย อันนี้คือกระถางไอ้ มะนาวปูนาล้มทุกคน โอ้ย ขนาดใหญ่ขนาดนี้ยังล้มเลยนี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าน้ำขึ้นมาสูงขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำขึ้นมาสูงถึงตรงนี้เลยนะคะ นี่ระดับน้ำที่ขึ้นมาจากถนนนะคะ นี่ค่ะ แถวนี้น้ำจะท่วมหมดเลยนะเมื่อคืนนี้ทุกคนตั้งแต่5 ทุ่มนะทุกคนน้ำขึ้นมาสูงนะคะ จนถึงเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยมาถึงตรงป่าหญ้าเลยนะคะ นี่เราจะเห็นพวกเศษไม้นะคะทุกคนที่ขึ้นมาเพราะว่าน้ำขึ้นมาสูงจนถึงตรงนี้เลยนะคะเมื่อคืนนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็แต่ละบ้านเนี้ยก็ จะมีเครื่องปั่นไฟกันนะคะบ้านหลังนึงเขาก็ใช้เครื่องปั่นไฟอยู่นะคะตอนนี้ เพราะว่าไฟดับยังไม่มาเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะแถวนี้เมื่อคืนนี้น้ำจะท่วมเต็มไปหมดเลยนะคะนี่ค่ะน้ำจะท่วมจนถึงนี่ตรงนี้จุดนี้เลยนะคะทุกคนเมื่อคืนนี้ แล้วข้างหลังก็ขึ้นมาจนถึง ตรงไอ ตัวบ้านเลยนะคะแต่ว่าโชคดีหน่อยน้ำเขาลงไวนะคะนี่ค่ะ ปูนาก็พาทุกคนมา ดูนะคะ เห็นไหมคะทุกคนจะเห็นเลยเนี่ยน้ำนะคะมาถึงตรงนี้นะคะเห็นไหมคะระดับน้ำเมื่อคืนนะคะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะก็มาให้ทุกคนดูนะคะแต่ที่นี่จะดีหน่อยหนึ่งเพราะว่า ระบบระบายน้ำเขาดีมาก น้ำจะลงไวมากค่ะ ลงไวแบบ ไม่ได้ขัง แบบ หลายหลายอาทิตย์อย่างเงี้ยคือเขาแบบ การระบายน้ำเขาที่นี่เขาดีมากเลย เดี๋ยวปูนาจะพาทุกคนไปดูนะคะเสียงอาจจะดังเพราะว่า บ้านปูนากำลังใช้เครื่องปั่นไฟอยู่นะคะน้ำ พัดพวกเศษ ฝุ่นเศษละอองออกมา เสียงอาจจะดังนะคะทุกคนเพราะว่า บ้านเพื่อนบ้านเขาก็ใช้เครื่องปั่นไฟเหมือนกัน เพราะว่าไฟฟ้าดับตั้งแต่4 ทุ่มตั้งแต่เมื่อคืนนะคะตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะคะไฟยังไม่มานะคะ นี่เขาก็ใช้เครื่องปั่นไฟนะคะ ส่วนบ้านปูนาก็ใช้เครื่องปั่นไฟ เสียงอาจจะดังหน่อยเห็นไหมคะทุกคนเนี่ยน้ำมาถึงตรงนี้นะคะเมื่อคืนเนี่ย น้ำขึ้นมาถึงตัวจนตรงนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ย ขึ้นมาถึงจุดตรงนี้นะหน้าบ้านปูนาเลยทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ใช้เครื่องปั่นไฟ เสียงดังสนั่นเลย นี่เห็นไหมคะ ระดับน้ำเมื่อคืนนี้มาถึงตรงนี้แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะสาย เครื่องปั่นไฟ แล้วปูนาก็ใช้ในตู้เย็นค่ะเพราะว่าตู้เย็นเขาเริ่มละลาย สามีเขาก็เลยใช้เครื่องปั่นไฟนะคะแล้วก็ เนี่ยตู้เย็นตัวนี้เราก็ใช้เครื่องปั่นไฟ โชคดีหน่อยนะคะ ที่เรามีเครื่องปั่นไฟซื้อไว้ตั้ง10 กว่าปีแล้ว เพราะว่าอยู่ที่นี่เราต้องมีเครื่องปั่นไฟค่ะทุกคน แล้วก็นี่เราก็ใช้เครื่องปั่นไฟ ติดตั้งจอทีวีของเราได้แล้วก็ใช้พัดลม ตอนนี้เราก็ใช้พัดลมกันอยู่นะคะ
You can see that, like when we pulled up this morning, it was about halfway down the walkway to the dock.
เดี๋ยวมาดูกันนะ บ้านอาจจะรกหน่อยเพราะว่า
Exactly walking around.
เราไม่ได้เปิดแอร์เพราะเปิดแอร์ไม่ได้เพราะไม่มีไฟนะคะ ส่วนหลังบ้านของปูนานะคะ ทุกคน นี่เห็นไหมต้น ลิ้นไม้ของปูนารอดทุกคนดูสิ รอดค่ะรอดนะคะแล้วปูนาก็เอาไอ้นั่นน่ะ ไม้มาค้ำต้นอะโวคาโดของปูนาแล้วก็ต้น มะละกอที่อยู่ตรงโน้นนะคะทุกคน นี่ค่ะแล้วก็มะม่วงก็ค้ำไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนบ้านของเราก็อยู่ใน สภาพเดิมนะคะน้ำไม่ขึ้นมาถึงค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแต่ว่า เรือเสียหายหน่อยหนึ่ง เพราะว่าที่ครอบเรือนะ เขาหลุดออกมาแล้วก็มาฟาดกับขอบเรือ ก็เลยแบบเสียหายไปหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะสภาพหลังบ้านก็ยังปกติอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าน้ำเขาขึ้นแล้วเขาก็ลด ตามที่ปูนาวให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคน ก็ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มีอย่างเดียวตอนนี้คือเรารอไฟนะคะเพราะว่ารอบๆข้างๆบ้านของปูนาเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยนะทุกคนบางคนเสียหายรถ2 คัน 3 คันจอดนี่เสียหายทุกคนแล้วบ้านนะคะก็เสียหายนะคะ ปูนาเป็นอะไรที่โชคดีมากนะคะเพราะว่าบ้านเราอยู่ตรงจุดนี้รู้สึกว่า มันโชคดีอ่ะมันโชคดีอ่ะที่ไม่โดนนะคะบ้านรอบๆออกไปตรงข้างนอกหมู่บ้านของปูนาน้ำท่วมเต็มหมดเลยนะคะ เห็นแล้วเศร้า เสียหายกันเยอะเลยนะคะ ถือว่าโชคดีมาก ที่หมู่บ้านที่ปูนาอยู่ยังปลอดภัยนะคะทุกคนก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจ คือ ตอนแรกปูนาก็คิดว่าทุกอย่างคงจะแบบผ่านพ้นไปแล้วไงตอนปูนาเข้าไปนอนนะทุกคนน้ำขึ้น น้ำมันขึ้นช่วงประมาณ เที่ยงคืน เนี่ยน้ำขึ้นหนุนมาจากทะเลค่ะทุกคนค่ะนั่นแหละคือ ช่วงที่คนนอนหลับด้วย ก็เลยนี่แหละ คนก็ไม่ได้แบบว่าคือคนไปนอนแล้วไงน้ำก็หนุนขึ้นมาช่วงนั้นพอดี ก็เลย หลายคนที่แบบ บ้าน เสียหายแล้วก็รถน่าสงสารปูนารู้จัก เพื่อนบ้านตรงนี้เขาเล่าให้ฟังว่าลูกสาวเขาอยู่ตรงข้างนอกหมู่บ้านปูนาไปเนี่ย ตรงเลยไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าบ้านจะติดกับเบ เขาบอกว่ารถ4 คันเสียหมดเลยเพราะว่าน้ำท่วมแล้วบ้านข้างล่างชั้นล่างก็ท่วมหมดเลย แล้วบ้านอยู่ในหมู่บ้านตรงนั้นนะทุกคนตอนนี้น้ำยังไม่ลดเลยนะคะยังอยู่ใต้น้ำทะเลอยู่นะคะบ้านนะ รถลาก็พังหมดเพราะว่าน้ำทะเลไงมันเป็นน้ำเกลือ เสียดายเนาะ ทำไงได้ล่ะนี่แหละธรรมชาติเราไม่รู้ว่า จะเกิดเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะนี่ค่ะก็ปูนาก็รอดปลอดภัยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ